ฮัลโหลกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีฟาร์มนะครับ วิธีฟาร์ม Shinobi Life ทู นะครับ ที่เร็วที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะว่าไม่ใช่ฟาร์มแบบเออแฮกเกอร์นะ ไม่ใช่ฟาร์มแบบโปรไปโกงเกมชาวบ้านเขานะครับ เป็นฟาร์มแบบเออฟาร์มแบบที่ระบบเกมเขาเออตั้งใจทำให้ทำมาให้ฟาร์มแบบนี้เนาะวิธีฟาร์มเลเวลสัตว์หางฟาร์มเกมไข่ฟาร์มอะไรต่างๆนานานะครับก่อนอื่นนะครับ ต้องรู้จักคำสั่งนี้ก่อนนะครับ เราต้องพิมพ์คำสั่งนี้นะครับ นี่เลยคำสั่ง squad นะครับ squad นะครับคำสั่งนี้จะเป็นการสร้างปาร์ตี้นะครับสร้างปาร์ตี้แบบนี้เลย จะเป็นสร้างปาร์ตี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปาร์ตี้ที่เราสร้างขึ้นมาสามารถเชิญคนอื่นเข้ามาร่วมปาร์ตี้ได้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็กด enter ไปเลยเนี่ยแต่ผมจะไม่กด enter ให้ดูนะ อ่า ต่อมาก็เดี๋ยวผมขอรับ quest กันนะครับ อ่า quest แป๊บหนึ่งคำสั่งต่อมานะครับ เป็นเอ่อคำสั่งเชิญนะครับ เชิญปาร์ตี้นะครับ เชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนหรือเชิญใครก็ได้นะครับ ที่จะมาฟาร์มกับเรานะ ที่มาช่วยเราฟาร์มนะคำสั่งนี้เลย เครื่องหมายตกใจครับ แล้วก็ inv นะครับ ตามด้วยชื่อของคนนั้นนะครับ ตามด้วยชื่อของเพื่อนที่จะมาพาเราฟาร์มนะครับ inv ใครก็ได้นะครับ เวลา inv ไปแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็เป็นการรับปาร์ตี้นะครับ การรับปาร์ตี้ก็กดนี่เลย พิมพ์จาก inv นะครับ เป็น acc ครับ ตามด้วยชื่อชื่อเพื่อนนะชื่อเพื่อนเออที่เราจะเชิญ เอ้ยที่ที่เราจะรับปาร์ตี้นะ ไหนวะเคส quest หายไปไหนหมดเนี่ย อ่า พอเรา เอ ซี ซี แล้วใช่ไหมครับเนี่ยแต่ผมให้ดูตัวอย่างนะเนี่ย ในห้องนี้มี มีคนทำอยู่พอดีเลยครับ นี่เลย นี่เห็นปะสังเกตดีๆนะครับเนี่ย เขาจะสร้าง squad นะครับเนี่ย เนี่ยเห็นปะตรงนี้นะเขาสร้าง squad S Q U A D ครับ squad แล้วก็คนคนนี้นะครับแบบ บี เค เค เนี่ย I N V D U O ครับ แล้วก็คนนี้ก็ เอ ซี ซี มานะครับ เห็นปะคือถ้าทำแบบนี้แล้วนะครับ คือสองคนนี้เขาจะเข้าปาร์ตี้มาแล้วนะครับ เข้ากลุ่มมาแล้วเป็นแบบนี้เนาะ เหมือนผมกับเบอร์เพื่อนเลยนะครับเป็นผมกับ พี โอ พี เลย ส่วนนะครับ ส่วนวิธีฟาร์มก็ให้คนที่เวลน้อยนะครับ ให้คนที่เวลน้อยอยู่เมืองนะครับ อยู่เมืองรับ quest นะ ส่วนคนที่เวลเยอะก็นั่นแหละครับ อย่างที่เห็นเลย เห็นจุดแดงๆไหมครับ จุดแดงๆนั่นคือ quest นะครับ คือเวลาเรารับ quest อะมันจะเป็นแบบจุดแดงๆเครื่องหมายให้นะครับเนาะ เห็นปะ ส่วนจุดสีฟ้าๆนี่คือเนี่ยเป็นเพื่อนใน squad เป็นเพื่อนในปาร์ตี้เรานะครับ คือเขาได้รับมอบหมายหน้าที่อันยิ่งใหญ่นะครับ ให้ไปตี quest นะครับ <laughs> ส่วนผมก็รับ quest อยู่ข้างในเมืองนะครับ คือวิธีฟาร์มวิธีนี้มันมันจะเป็นการ win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับ ทุกคนต้อง ทุกคนต่างได้เวลนะ ผมก็ได้เวลเขาก็ได้เวลนะครับ ไม่มีใครเอาเปรียบใครเลยนะครับ แล้วก็ มันจะมีแบบ หลายคนยังไม่รู้นะครับ เนี่ยสังเกตนี่หรือเปล่าครับ สังเกตผมเปิดสัตว์หางหรือเปล่าครับ เปิดสัตว์หางฟาร์มแบบเนี้ย เปิดสัตว์หางรับ quest นะครับ มันได้เวลด้วยนะครับ บางคนยังไม่รู้นะ บางคนยังเอาสัตว์หางแบบไป ไอ้นี่อยู่เลยนะ ไปตีขอนไม้อยู่เลย <laughs> คือวิธีนั้นมันก็ได้แหละ มันก็โอเคแหละครับ แต่มันเวลช้านะครับ ถ้าแบบจะอยากเวลสัตว์หางจริงๆ ก็ผมแนะนำให้นี่ดีกว่า ให้มาทำแบบนี้ ทำแบบผมทำดีกว่านะครับ มันเวลแบบง่ายมากนะ เวลเร็วมากนะครับเนาะ ถ้าเทียบกับการตีของไม้นะ แล้วก็เออไม่รวมวิธีโปรนะ <laughs> วิธีโปรผมไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันมันเป็นแบบ การเออ ไม่ให้เกียรติผู้สร้างเกมขึ้นขึ้นไปหน่อยนะครับนะ และเป็นการแบบผิดกฎหมายนะ <laughs> มันผิดกฎเกมนี่แหละ มันมันดูไม่แฟร์สำหรับผู้เล่นอื่นด้วยนะครับ ผมเลย ไม่แนะนำไม่ทำวิธีนั้นนะครับ อ่ะสำหรับบางคนที่ไม่เชื่อ เฮ้ยพี่มึงขี้โม้หรือว่ามึง มันไวยังไงวะ อย่างนั้นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับเนี่ย ถ้าไม่เชื่อนะครับ มาดูสัตว์หางมาเลยเนี่ยเนี่ย เก้าหางตันแล้วนะครับ แปดหาง พันห้านะ ผมตันเกือบทุกตัวเลยนะครับ เหลือแค่สองตัวนะครับเนี่ย ตัน ตัน ยังไม่ตันนะครับ พูดผิดเพราะว่าล่าสุดเขาเออ อัพเวลสัตว์หางให้มีแบบ อีกขั้นหนึ่งนะครับ ขั้นเออเลเวลพันเจ็ดนะ คือผมฟาร์มเวลพันห้าเกือบทุกตัวเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ห้าหางก็จะตันแล้วเนี่ย จะพันห้าแล้วนะครับ เลเวลพันสองแล้ว เนี่ยพันสองเปลี่ยนเป็นร่างอีกร่างหนึ่งได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูเลย นี่เลย เป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาแค่มาสอนวิธีฟาร์มเฉยๆนะครับ ไปเลยครับ บ๊ายบาย